สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกคลิปครับนี่ครับ บรรยากาศ ประจวบแล้วครับผม
ประจวบ
ประจวบฝนจะตกอีกแล้ว บรรยากาศถนนข้างทางเกาะกลางมีหมาไหม มีใครนั่งแอบดูเราหรือเปล่าข้างทาง แถวนี้มันชอบมีคนมานั่งแอบดูเยอะแยะไปหมดครับผม สายบรรทุกคันไหนรีบก็แซงผมไปแล้วครับผมไม่รีบครับมาถึงช่วงนี้ผมไม่รีบนะครับผม30 โลเข้าปรานบุรีผมไม่รีบครับ ผมวิ่งไม่เกินกฎหมายกำหนดนะครับผม วิ่งแค่60ก็พอแล้ว วิ่งไวก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวซองจดหมายถึงบ้านครับผมวิ่งไวเดี๋ยวมีซองจดหมายถึงบ้านนะครับ แถวนี้พวกยิ่งนั่งรออยู่นั่งรอเยอะอยู่ครับผม สังเกตดูดีๆครับสังเกตดูข้างทางนะครับรถตู้เปิดท้ายนี่แสดงว่าใช่เลยครับผม ฝากด้วยนะครับผม ใครเข้ามาดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ร้านนี้นะร้านนี้ข้าวร้านนี้เยอะอยู่ได้กินเยอะอยู่ นี่ก็ร้านแก๊สแล้วก็เติมได้นี่ ฝากด้วยนะครับโอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดมะเขือพวงใส่ให้หมดเลยครับ
ผู้สองผู้สองผู้สอง ดีด้วย
ใส่ให้หมดเลยครับ อันนี้ก็อันตรายครับย้อนศรมาอย่างนี้ก็อันตรายครับผม
วัดเขตอ่างวัดจะ
ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดช่อง YouTube นายอาทิตย์ชินทวันด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube นายอาทิตย์ชินทวันไว้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็มาดูบรรยากาศครับ ครึ้มอีกแล้วครับครึ้มเหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับผม ครึมๆเหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับผม
รอดูนะคะรถพี่พาไปทะเลครับ
ทะเลไม่มีนะครับนู่นไงครับรถว่าแล้วรถจอดอยู่ฝั่งนู้นไงครับ รถจอดอยู่ฝั่งนู้นใครขาเข้าประจวบก็ไม่ต้องขับไวนะครับวันนี้ผมขาเข้ากรุงเทพก็ น่าจะไม่เห็นมีรถครับผม น่าจะไม่เห็นมีรถนี่ก็อันตรายนี่จะย้อนศรอะไรไหม ความมักง่ายเวลาอุบัติเหตุมาก็ใครรับผิดชอบครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วฝนจะมาอีกแล้วครับ
เอาชิ
นะครับดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศนะครับผมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปผมเลยนะครับ อันนี้ก็ไปยืนทำอะไรอยู่กลางถนนครับผม มาแล้วครับฝนจะตก ไม่ต้องขับไปนะครับเขตนี้ก็ กับดักเราเยอะนะครับ ใครรีบก็ไปก่อนเลยครับผมไม่รีบครับผมไม่อยากโดน500 1,000ผมไม่อยากโดนนะครับไม่มีใครช่วยนะครับผม มาข้างถนนเห็นหมายังเมินหนีใส่เราเลยครับ ขนาดหมายังยิ้มเลยครับผมโดนจับความเร็วหมายังยิ้มเลย <laughs> อันนี้เราก็ไปเรื่อยๆครับผม ฝากด้วยนะครับ มาแล้วครับผมมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเร็วเร็วอุ้งอิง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  องค์อิงองค์อิงองค์อิงกระถาองค์อิงองค์อิงองค์อิงมาแล้วครับองค์อิงองค์อิง FC องค์อิงมากดติดตามหน่อยองค์อิงองค์อิงองค์อิง องค์อิงองค์อิงองค์อิง องค์หญิง101องค์หญิง101องค์หญิง101มาแล้วครับผม ใส่พายุเข้าหรือเปล่าครับสงสัยฝนตกเสร็จแล้วก็จะเข้าหน้าหนาวเลยหรือเปล่าครับผม น่าจะฝนตกเสร็จแล้วก็พยับหนาวเข้ามาแล้วครับ หนาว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 อันนี้ก็เริ่มหนาวแล้วครับเริ่มหนาวแล้วครับผม เริ่มหนาวเริ่มหนาว เริ่มหนาวแล้วครับผมพี่เก๋ เริ่มหนาวแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดด้วยนะครับผมนี่นะครับบรรยากาศแถว ประจวบนะครับเข้าแล้วพายุมาแล้
วัน
ว
วันใจ
ใส่พายุมานะครับ ฝากด้วยนะครับผมใครชอบคลิปผมก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม จากได้พันคนพันคนหมื่นคนแสนคนครับผมอยากให้ดูรับชมครบ 4,000 100,000 พันชั่วโมงครับผม อยากมีคนติดตามผมเยอะๆครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปเยอะๆนะครับผม ถ่ายให้ดูครับไปไหนก็ถ่ายให้ดูครับผม เดี๋ยวครับชอบดูบรรยากาศข้างถนนผมก็ถ่ายให้ดูนะครับไปเจออะไรก็ถ่ายให้ดูครับผม ไปเจออะไรก็ถ่ายให้ดูครับ ไปเจออะไรก็ถ่ายให้ดู ไม่ได้ถามหมอนี่รถเป็นไรพี่ ไปแล้วครับไปแล้วใคร มาแล้วครับ ครับบรรยากาศข้างทางนี่แหละครับผม อ้าวใครเอาลูกมาทิ้งไว้นี่ครับผม บรรยากาศข้างทางครับผม นะครับ ใครหิวกาแฟก็แวะกินกาแฟร้านนี้ก่อนได้นะครับผม ขับรถมาไกลก็แวะกินก่อนได้นะครับ อยู่ประจวบครับ แต่ผมไม่มีเงินกินครับ ผมได้แค่มองอย่างเดียวนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวัน ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม